ต้องเตือนภัยกันหน่อยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เป็นวัยรุ่นนี่แหละ ขี่รถมาตอนกลางคืน ต้องระวังจู่ๆเหมือนไม่รู้จัก แล้วก็มาปาดปาดหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ย
ฮะ
ยังงงอยู่เลยว่าเฮ้ยอะไรจะชิงทรัพย์หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่กลายเป็นว่าพอมองหน้าหาเรื่องกันคอมเมนต์กัน ก็กลายเป็นเอามีดจ้วงแทงค่ะ ที่สภ.เมืองอุดรธานีนะคะคุณผู้ชมดูนะอ้าวฝั่งผู้เสียหายนะคะ นายศุภกิจอายุ สิบหก ปีเนี่ยเป็นชาวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีพร้อมกับผู้ปกครองนะเขาแจ้งความเขาบอกว่าเนี่ยตัวศุภกิจบอกว่าเนี่ยผมอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาออกมาจากตลาดรถไฟนะ แล้วก็มีแฟนสาวเขาซ้อนท้ายมาด้วย ถึงบริเวณแยกไฟแดงถนนนิตโยปากซอยกำนันถูกกลุ่มวัยรุ่นไม่รู้ว่าเป็นใครขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบสองคันคันละสองคนคุณผู้ชมจากนั้นเหมือนเรียกให้นายศุภกิจหยุดรถแล้วกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยชักปืนมาข่มขู่แล้วเอามีดแทงสองครั้งตัวเขาเจ็บที่มือขวาแล้วก็ลำตัวเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งของ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวงจรปิดนี่จะเห็นนะว่าผู้เสียหายเนี่ยขี่รถมาตามถนนเส้นนี้แล้วก็หยุดและหลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามมามีผู้ชายคนนึงเดินลงมาลักษณะเหมือนหาเรื่องเพราะเอาเท้าถีบแล้วก็สาวหมัดต่อยเลยแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนเนี่ยมาอีกสองคนมาสมทบค่ะมาทำร้ายนายศุภกิจซึ่งตัวเขาไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้สู้กลับอะไรนะ
ครับ
แล้ววัยรุ่นสามคนก็เดินจากไปแล้วจะเห็นว่าวัยรุ่นที่มาทำร้ายเนี่ยมีอาวุธด้วยและทำร้ายนายศุภกิจหลายครั้งส่วนแฟนสาวที่นั่งซ้อนท้ายรถเนี่ยคือเธอยังมีอาการตื่นตระหนกตกใจอยู่เลยค่ะ
ผู้เสียหายทั้งสองคนเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุกำลังขี่รถจะกลับบ้านนี่แหละครับหลังจากขายของที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นเป็นชายสามคนขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาก่อนจะเข้ามาประกบแล้วก็บอกให้รถน่ะจอด
อืม
จอดซะ จากนั้นวัยรุ่นคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ถีบแล้วครับแล้วก็พยายามที่จะแย่งกุญแจรถผู้เสียหายพยายามจะแย่งกุญแจกลับคืนนะครับทำให้กลุ่มวัยรุ่นน่ะไม่พอใจหนึ่งในนั้นก็ชักมีดมาแทงแฟนเลยนะครับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เดินเอาปืนมาจ่อหัว แฟนสาวก็พยายามที่จะห้ามส่วนสาเหตุที่ถูกทำร้ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรฟังเสียงเขาครับ
เขาก็บอกให้จอด จอด จอดครับ
มาดีๆเขาบอกให้จอดเลยเหรอ
ครับ เอามีดแทง ๆ แล้วก็จอด จอด จอดครับ
ให้จอดจอดเราจอดไหม
ครับ จอดครับ
จอด ทำไมเราถึงจอดเราไม่ขับรถหนี
โอ้ผม ผมโดนแทงตรงนี้ครับ แล้วมันก็เจ็บ ผมก็เลยปล่อยคันเร่ง
เขาแทงเราก่อนตอนขับนี่นะ
ครับ
อ๋อคือเราก่อนก่อนหน้าวงจรปิดเนี่ยเขาบอกให้จอดแล้วแทงเราก่อนเลย
ก็ตรงในกล้องแหละครับ
ใช่ไหม
ที่เขาบอกให้จอด
เขาประกบกันมา
ประกบกันมาครับ ตรงนั้นเลย
อ่าฮะ
เขาก็ถามว่า "มึงรู้ไหมกูเป็นใคร?" อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผม ผมก็ไม่ ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรไปครับ
แค่นั้น
ครับ
ได้แค่ยกมือ ยกมือไหว้ขอโทษ เลยถามเขาว่า ถ้าทำอะไรผิดไปก็ขอโทษ เขาก็ไม่พูดอะไร เขาก็จับกุญแจรถลงท่อน้ำ ไอ้นี่ก็ไม่ให้ไป
อืม
เขาเลยเอามีดแทงก่อน
มีแทง
เพราะผมก็ไม่เคยมีเรื่องกับเขามาก่อน
ไม่เคยรู้จักเขาด้วย
คิดว่า ขับรถเสียงดังไหมรถเราเสียงดังไหม
อืมไม่ครับ
ไม่นะ
ไม่ดังค่ะ
ไม่ด่า
ตอนนั้นผมก็ขับเบาๆอยู่
อ่า
เพราะไฟแดงแล้วต้องชะลอ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับประโยคคลาสสิก
เออ
ประโยคคลาสสิกมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
อืม
หรืออีกประโยคนึงคือมึงรู้ไหม ว่ารุ่นพี่กูเป็นใคร
อืม
พ่อกูเป็นใครแม่กูเป็นใคร
เออ หรือบอกไปเลยแจ้งความเลย ตำรวจที่เนี่ย รู้จักดีอ่า
เออ
นี่ก็คลาสสิกเหมือนกัน
ใช่ไหม
ค่ะ
ประโยคคลาสสิกแต่ถามก็คือ ถ้าเขารู้ว่าคุณเป็นใครเขาคงคุยกับคุณแล้วเนาะคงไม่ต้องถามหรอกมั้งว่ารู้ไหมว่าเป็นใครอ่ะ
เพราะเขาบอกว่าผมก็ไม่ได้ตอบ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคือน้องผู้หญิงก็บอกเลยบอกว่าก็ยกมือไหว้เลยนะ
เออ
แล้วก็ขอโทษบอกว่า
โอ้
ถ้าทำอะไรไปก็ขอโทษด้วยทำอะไรที่ทำให้ไม่พอใจ แล้วก็ไม่ยอมค่ะคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้รู้จักแล้วก็อุกอาจมาก ก่อเหตุทำร้ายเอามีดจ้วงแทงแบบเนี้ย
อ่ะตำรวจว่ายังไง
ก็ตอนนี้นะไล่กล้องวงจรปิดนะคะ ในจุดเกิดเหตุจะไล่ตามกลุ่มคนร้าย ส่วนสาเหตุตำรวจบอกว่าคอมเมนต์มองหน้ากันหาเรื่องกันหรือเปล่า หรือจะดักชิงเอารถ หรือว่าทรัพย์สินที่มีค่า
เออก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะเมื่อกี้ที่เขาเล่าคือจะมีช่วงที่แบบเหมือนจะดึงกุญแจรถไป
เป็นไปได้
แต่น้องผู้ชายเนี่ย
อืม ดึงกลับมา
ก็ศุภกิจก็ไม่ให้
แย่งกลับ
อืม
อืมมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
ไม่รู้
คุณผู้ชมลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยได้ไหมครับ
เออ
ถ้าเราเจอคำถามนี้เราควรตอบว่ายังไง ถ้าเป็นผมนะ
เออ
มึงรู้ไหมกูเป็นใครอ้าวพี่เอ
เฮ้ย
เฮ้ย สบายดีเปล่าเฮ้ยพี่ผมไม่ได้เจอตั้งนานพี่
เนียนนะ
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างพี่โอ้โห
เออ โอ้โห
เฮ้ยผมไม่อยากเชื่อเลยเจอพี่วันนี้เฮ้ยโหพี่สบายอืม happy มากเลยพี่โอ้โหเหมือนเดิมหล่อเหมือนเดิมพี่
เออโอเคโอเคขอบใจมากน้องขอบใจมากเออสบายดีนะเออเดินไปดีกว่าแล้วก็เดินไป
เออ ยังไงยังไงคุณตอบไม่ตอบคุณก็โดนอยู่แล้วคุณลองคุณคุณลองตอบแบบนี้บ้างเผื่อเผื่อเขาจะแบบ
เผื่อ
เฮ้ย อ้าวเฮ้ยหรือว่ารู้จักกันวะเนี่ยเออใช่ไหม
หรือว่ารู้จักกัน
เออ <laughs> คุณคุณคุณ คุณม่อนบอกว่าโดนหมัดแน่
เออ
อ่ะ สบายสบายเบาๆต้องโดนฮะไปไล่ล่าจับมาให้ได้แล้วกันฮะสำหรับผู้ที่ก่อเหตุนะฮะคุณผู้ชมครับ
สบาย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 เอ้า ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ